คุณแม่ศรีประไพคลอง การ ครับ แล้วก็มาดูอันนี้นะ เพราะนี่วัดเก่าแล้วเนี่ยสมัย นี่นะ เมื่อก่อนก็มาชมผาตรงนี้แหละของเก่าวัดดั้งเดิมเลยตรงนี้ คนจะนั่งแต่ยังไม่มีนี้ยังไม่มีปั้นหิน นะฮะเมื่อก่อนผมมานะ ก็ยังเป็นวัดป่า เดินไปตรงไหนก็เห็นแต่คนนั่ง สมาธินะฮะ กับหน้าผาเนี่ยหน้าผาเดิมเลย ผมเคยมา20 กว่าปีเกือบ30 ปีนะ ศาลาเก่า ศาลาดั้งเดิม นี่เป็นหน้าผาที่ผม เคยมาดูสมัยก่อนนะ หน้าผาดั้งเดิมนะ นี่แหละนี่แหละจำได้แล้ว นี่ครับ นี่ เคยมาแล้วนี่ หน้าผาดั้งเดิมเลย โห มาดู <laughs> นี่แหละเคยมาอยู่นี่นี่ตรงนี้แหละเคยมาดูยืนดูกันเนี่ย
น้ำมันไหลลงกัน
เนี่ยชันลิบเลยเนี่ย
ขาสั่น
ก็ไม่มีอะไรกั้นเลยไม่ได้ทำอะไรกั้นไว้ นี่น่ะลงลิฟต์เลย
ลงกระดิบ
ใช่
อ๋อไม่ดี ลงกระดิบ
<laughs> ชันดิกเลยตรงนี้ <laughs> สมัย20 กว่าปีอะผมเคยมายังเป็นป่าอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้เป็นวัดดั้งเดิมเลยตรงนี้ ดั้งเดิมเลย
ผมแกมาตอนจัก10 กว่าปีตอนสมัยเป็นพระมา ว่านั่งคุยนั่งกับอาจารย์
ไปตรงไหนก็มีแต่คนนั่งสมาธิ
ใช่
เต็มไปหมดผมไปตรงไหน
มาตอนยังเป็นทางลูกรัง
ใช่ใช่ใช่ผมก็มาทางลูกหลัง
ฝนก็ตก ทางลูกรังกันมาทั้งพระทั้งเณร
<laughs>
แต่ว่าดีนะแกสร้างได้แต่ว่า แกก็ยังคงธรรมชาติไว้เยอะอยู่
เป็น ใช่ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง เขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ